เดี๋ยวทั้งใเปิ้นพาขเข่าไปคอับเพ่อเจ้าเข่าไปน้ำเล่ารเด้อเาเียวรถไปจอด่าสิุบบ่นนาไัปาไปทามานกอนกหน้ากอ,อกจะนอนกันบ่จอดข้างนอกก่อนเล่นแต่ฝนนั้นแล้วตกโอ้ชาดเลยนี่เนาะกินน,ใน,ใน,ใน้ำลาย và thằng mẹ nó biểu kiểu loi rồi đấy này, chỉ về mô mo ít cái เอารถเอาฮอตุ่งมอแลว้วไปเอามานี่คนป่วยกับคนมาป่วยนี่รพาราะกันปะเนี่ยเข่ามอหายเพราะอะไมีเข่ากระหายหาแล้วต่อรถมอนลยดอือเอาพี่น้องน้อมาต่อกันหลังจากเขานำไ่เท่าขึ้นมารถแล้วกันตอนนี้จะเข้าขมัวแข็งแต่ว่าอยู่ข้างล่างรถตัวน,นี้นีน ทางลูกสาวทั้งแม่อาการพ่อๆซ้ำกันเลป่ยบาดจากสิบเบิ่งไผ่เบิ่งยามีสติได้แบบนี้บาได้ได้ สบายดีและสวัสด,ดีพ่พอแม่พี่น้องก็สุขสุขคนเด้อพี่น้องเนาะเอ,อ้ยลูกไปไก่เจ็บป่วยมาเยือนนะพีนน่น้องไอเนาะถึงไห้เราเมาบ่าหรือว่าเราเป็นยังจ้าแบบก้อนไข่สติเยอะเดียวสบายสบายเยอะเดียเป็นคือข่อยเป็นเนี่ยเป็นเกล็ดวุ้น mình mình bạn hàng, mình bạn, mình lùng, mình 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 lục mình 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 ดีได้ผล่นัง่งกับผลตกนึ่กับชีนักปีกน,น,ยยน,นี่จะยากอีกคนเราจะยืดเพียงจุ้ผลมันตกชั่วมือ,อยี่งแล้วผ,ผลนีมันต้องสิไบ้างไปเนาะไปเอามาหรอกคนป่วยกับคนหมดป่วยป่วยตามบ้าน เด้เขาห้องไอซียูพร้อมกันบ่จจกล็อกโอ้ยเนาะเอาหมอนแล้วพี่น้อยเนาะปิดอันนี้เปิดปะรถดันเต็มรถดนในเต็มเต็มหมดค่อพี่บ่ เงี้ยมองไม่บ่คือมีประโยชน์พยาบาลคือมีคนแทะงี้ยไอ้มองไม่บ่ทั้งหน้าพุ่นบ่ยันทั้งหน้าพุ่นฉับบึงเลยทั้งหน้าบ่คือคือมีคนแท้มาว่าทั้งหนาก็นก่อนอ่างก็น่าน,นางก่อน,น,น,อนออต้องบริเมาแต่หึงเลย เปลี่ยนมาเปลี่ยนเล่นอเปลี่ยนยูมองพนฉากใหม่พุ่นม,มันตุกตึกชุกเฉินนะมันไปเปลี่ยนใหม่ในเรืองหาก็จำไม่ได้ลกกดไแล้วถามพันกบามพกตหนมีหมกสองมองนี่แหะ

<Huh? S 1> เป็นยังป่วยนั่งได้ปะมันรถเข็นนั้น,รรนรเ,รเราเจ็บเลยใส่ล้อ,อปะอะไรพูนอนนนแมนตู้พูน,อน,อนั่นเเป็นวินมารถ chào mừng con quân coi Rồi. Ừ. Ba mà. ba. Ba đều tăng cái phần pha khẩu ừ. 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 bài khởi máy nấm lao rồi đấy, nó kéo lốt để cho nó để, để bịt thai lốt coi, nó khởi cho nó, để mình bịt thay coi đấy, ui nó, để bây giờ thì lắm ไปาหมะอะนคับหาคัด,น,ด,น,ดน,นอนจะนอนกันบ่มึงจอดข้างนอกก่อนนะเนี่ยเดือฝนนัเนี่ยตกมึงไม่เท่าเด้ ลอ้จะริวับ้านนี่จอดที่นอกกูนแน่นี่นาะ เก่าอีกแล้วพี่น้อยเนาะตากแดดอันน่าสุดนี่กระทั่งอันนี้ จำตัวแนบบอใช่เพิ่งอันมันโกขี่อยู่่อัน,นเอายามองนี่ไปยังได้ย่บอิปประตูละไปฉีดยาบอไปคลินิกบอ

จกเนาะจากคิบเบิ้งทั้งนั้นเนี่ยเขาหน้ามากเด้อบ่ะโตยังไงเบิ้งยังไงเมื่อไนร่ที่ได้เบิ้งทั้งนั้นล่ะนี่กับพาเราไปไปคลินิกนี่ออกมาแล้วบ่ มีโลกประจำตัวอยู่แล้วนี่มาเมื่อเยเยอะอ๋ะอ,าอ,อมาในเด้อนี่ทั้งในทั้งยาเลยเนี่ ห้องชุกเชิญเหรอจะบุไปตรวจสุขภาพเบื้องแน่เห็นปะเนาะต้องไปตรวจเบื้องแม่ป่ะนี่ดดเดือนต่อเดือน คม <ừ> ดันเมื่อคืนนี่ครัวบว่าได้นอนเนาะ,อะนอนเผาทาาั้งไมเท่าตอนนี้เมือ่อยน้ามก็มีแต่น,น้ามกินเลยฮะโอ้ยบอกเนาะจังว่าแทบบาน nó đâu đây đâu sao? nó coi thôi coi máy đi này, này, thế này kiểu bùm lệ nhìn nó ăn gìn nấm đây cho nó, thằng này nó kêu nó kiểu loi rồi đấy này, chỉ phải ít cái อืมแบบเลือดจางหนระือข้อมรันเนาะคมรันมันพุ่งขึ้นมาแบดเดียวเด้อโอ้พอลูกอันนี้นี่ความรันนี่ยินทางพออยู่นี่เพิ่นอยู่แคนาดาเพิ่นโทรมาลมน้ำยุกพี่น้อยต,ตัวนี้เนี่ยเพิ่นว่ายอยากให้ไปตรวจเบิ่งเอาความรันขึ้นแนละ้วมันพุง่ง มาบัดเดียวใครขึ้นนวบเดี๋ยนี่ใครกเกาอบอดวยี่นี่กอนเออ่สเออใครไยครแล้วก็จังไปคลินิกบดนี้เข้าไปตรวจฉีดยาวิตามิน แล้วใช่ละละจังคิวพุกพวกจะบิมเมายามองน,นี่ก็พกเพราแห้งเลยเพรใช่ก็ได้ดอกอใส่ทองให้เราให้มัน,น,น,นมันยังโมทันในไผ่ยังโมทันในมีไผ่กินขเข่าได้ไหมหมายมูงลูกเต้าก็ยังอยู่ในรถอยู่ กีว่าคันวานั่นกับทางนั้นเน่ยเบิ่งแล้วนะแต่จะออกไปพาคเหนือต้องเปลี่ยวไปตรวจไป,ไปหาหมอแล้วกันไปไหวกันกินเขาอะ เลือดจางคว่ำลันตัวนี้แหละคว่ำลันขึ้นนี่บูบมาแบบเดียวแล้วได้ใครขึ้นอวบคือคนเมาเหล้าแบบนึงนะเนาะนนี้ไงเอาบูบเด้อ น้ำปรหิน <concealed> ม <safety> <lide> <sick> oh ึงได้กลิ่นมึงด้บุกมาเ่ม่หลุดมาใร่มีห้่ีไช้น้ำอนนี้กีฉีดยาใช้น้ำเกลือน้ำบัณฑิเด้อ มันจะมีแห้แงเจ้าลูกนางก้าลูกนางได้หรือบ่คันวานั่งกับผู้เขาไปนั่งงพุ่นเฮากับชีอันนี้ไปพาแล้วไป,ไปเปออเอาก็ับไปหาโมอด้วยแล้ว ดูเถาเมื่อก่อนไปบราบออกไปเรื่อยเราได้กันนะกะไปตรวจกับผู้ได้หึงภายในโรงแรมเลยขันว่าคันไม่เท่าเราว่าโอเคแล้วกันไอ้นี้แบบทรงราอยู่นิ่อร์นห้องชุกเชิญในเล็บเป็นนางถ่ายห้องชุกเชิญมันเย็นแน่นอยู่ในอันนี้มันห้อนได้ผลตกอีกขันว่าอันอ่า เอาไว้นี่แล้วเครื่องเดี๋ยวครับเชียวเขาหรอกเอาไว้ฮะให้จะบีบบอไม่ดีเด้เอาเดี๋ยวไปส่งลแล้วเลยถ่ายอยู่นีเ่เด้อนั่งเพราะนี่พาพไม่เปียบวามภไปส่งเราอยู่ห้องลุกเชิญน,ะนั่งอยู่ข้างในพูแต่จะออกมาแลยไปอันนี้หมอ พี่น้อยจากสิเบิงไผ่เบืองหญ้าบาดนี่ทั้งแม่กับหมูหู้ว่าชีเป็นยังไงพี่น้อยเข่าห้องชุกเชิญเลยแล้วเ,เมื่อยแห้งเป็นอาการนี้เมื่อยชุดแบบเดียวกับทั้งประตูเลยแต่บัดทั้งลูกสาวผู้ชี่คิดิีกอ่ะเรามีโรคประจําตัวเราพี่น้องหากะฟื้นเมื่อาาวานนี้แล้วมาเมาื่อคืนนี่บัดน,นอนบ่นได้นอนบาดนี่วามดันได้ขึ้น มีโรคประจำตัวเนี่ยนะพี่น้องเนาะ,ะความรันแล้วก็เดือดจางนี่ได้ตั้งสติแล้วก็มาเนี่ยพี่น้องเอ่อจักสิบเบิ่งไผเบิ่งยาบาดนี่พี่น้องเนาะอ่ะทาท่านโมเชียงกับเชีา่าแม่น้องเปียวไปหาหมออีกนี่พี่น้องอยู่คลินิกอ่าหมอปาก,กิ่งนี่เพราะว่าหมอนัดหมายมื้อน,นี้อ่าไปเบิ่งทางนี้ก่อนหมอนี้กัแล้วก็เนอะจังกลับมาเบิ่งทางนี้อีกบาดนี่ เดี๋ยวาทางบาดีาทางนูเพิ่มเนาะเดี๋ยวตามมาพี่น้อยมาเบิ่งน้ากันนั่นแหละว่าเมื่อคืนนี้ทางเม่เท่าใหญ่นี่เราสุดแห้งพี่น้อยว่าเมื่อคืนนี้กิตอนช่วงเราแรงเจ็ดแปดโมงแรกนกินข้าวกินน้ำก็โอเคอยู่ประมาณเก้าโมงแหละร่างกายปุบมาบัดเดี๋ยวก็ได้อันนี้มีแนวสิ่งที่มองมอเห็นมา อหอมมาบ่ายแล้วนะพี่น้องเนาะเกิดได้ากันโจมขึ้นรถแล้วก็ไปเป่าออกมาแล้วก็บร่างกายแล้วก็เพียอ่อนเอมาเมื่อคืนนี่เพียมาเลยแล้วก็บลูกเต่าก็นอนเผานนเสียงก็นอนตีซี่ลับมาเมื่อคืนนี่กันก็ตื่นแปดเก้ามงจักชิบิึงไผ่เบิองหญ้าแล้วบานนี่พี่น้องเลยอ้าดูดีดีนี่เนะาะอเกิ่ได้แตกต่างผ้าพุ่นสีต๊กตลอดอันนี้กัน เอ๋อเนาะพี่น้องเมื่อนี้อาจจะอยู่ห้องมอเบ็ดมื้อเบ็ดเว่นแลยเมื่อนี้พี่น้องเนาะวนเวียนอยู่แถวนี้เดี๋ยวเราติดตามอาการทั้งไม่เท่าใหญ่หรือว่าทั้งไม่เท่าทวดเนาะที่เป็นลมโพลมไส้รูปหลานชีอายุหลายที่สุดในในตอนนี้เนาะปพาเนาะคลิปนี้ทั้งบุเชียงจะได้ลาพีด้านน้องไปก่อนด้วพี่น้องเด้อเนาะเดี๋ยวพาทั้งเมท้องเปลวไปหาหมอแล้วก็พาลูกไปกินข้าวกินน้ำก่อนพี่น้องเที่ยงบ่ายมุ่นเลยข้าวเศร้าก็ยังบัท่านได้กินอยู่ดูเต้ากัน จกักสปริงทางไหนทางยาบ้านนี่พี่น้องเอ้ยชาติแด๊ดนี่เนาะเออเอาเนาะอยู่ดีไม่แห้งลำด้วยเปิดสุขุสุคนได้พี่น้องเด้อเนาะพบเจอกันในคลิปหน้าเพิ่มเติมจังใดเดี๋ยวแจ้งพี่แจ้งน้องนำกันอีกเนาะพี่น้องเนาะว่าสิเดินทางขึ้นไปทางวัดมหาโชคมาเนี่กับพี่น้องบ่าจะขึ้นไปซ้อมพังเบิ่งมื่ออื่นเนาะว่าไปอัปเดตทาทงางคุติสง่งเนาะว่าจะมอบหมายให้ทงางโครสร้างเพื่อนำเรืนองการติดแผดานขั้นตอนที่สาม แต่ว่ายังบ่ทันแล้วดอกพี่น้งนนองแต่ว่าเฮาก็เวียกงานก็ขึ้นไปอัปเดตเบิ่งแต่ว่ามื้อนี้ยันขึ้นไปบ่ได้เนาะน่าจะเป็นมื้ออื่นเดี๋ยวพังเบิ่งอีกมื้ออื่นเนาะพี่น,นอ้องเนาะเออติดตามเบิ่งทางอ่าไม่เท่าทวดนี่แหละพี่น้อยว่าสิเป็นจังได๋ตอนที่แรกว่าสิได้พาข้ามไปมุกแต่ว่าอันนี้ก่อนเราเมื่อยแห้งแล้วพี่น้องเนาะก็เลยเข่าอันนี้ก่อนมองชุกมชื้อนอยู่นี่แหละเนาะเอาติดตามรับชมเป็นกำลังใจขใึ้นเก่าคือเ,เดิมนะพี่น้องเด้อพบเจอกันในคลิปหน้าเนาะบ๊ายบายด้พี่น้องเด้อสบายดี